สวัสดีทุกคนครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าที่ดินตาบอดใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมนาย kasidej ก็จะพาทุกคนไป รู้จักกับที่ดินตาบอดกันนะครับว่าคือที่ดินแบบไหน แล้วถ้าหากเราเป็นเจ้าของที่ดินตาบอดเราจะพบปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ไปทำความรู้จักกับที่ดินตาบอดกันก่อนนะครับ ที่ดินตาบอดตามคำนิยามของทางกฎหมายเลยก็คือ ที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่สาธารณะ ต้องอาศัยที่ดินคนอื่นในการผ่านเข้าออกที่ดินแปลงของตัวเองนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากเราเอาที่ดินตาบอดไปเปรียบกับไข่ดาวนะครับ ที่ดินตาบอดก็จะเป็นในส่วนของไข่แดง ส่วนที่ดินแปลงอื่นๆก็จะเป็นไข่ขาวที่ล้อมรอบที่ดินตาบอดอยู่ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพใช่ไหมล่ะครับว่าที่ดินที่เป็นไข่แดงตรงนี้มันไม่สามารถเชื่อมกับที่ดินแปลงอื่นที่เป็นถนนหนทางได้ เพราะว่ามีที่ดินของคนอื่นรายล้อมอยู่ ที่ดินแบบนี้เราจึงเรียกว่าที่ดินตาบอดนั่นเองครับอ่าเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นรูปแปลงให้ดูนะครับ เช่นถ้าหากมีแปลงที่ดินหลายๆแปลงอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้เส้นสีแดงเนี่ยคือเส้นของรูปแปลงแนวเขตที่ดิน ส่วนเส้นสีฟ้าคือเส้นของแนวเขตถนนนะครับ แล้วผมเนี่ยมีที่ดินอยู่แปลงนึง สมมติว่าเป็นแปลงตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นได้ใช่ไหมล่ะครับว่าที่ดินแปลงของผมแนวเขตมันไม่ติดกับถนนเส้นไหนเลย แถมยังถูกที่ดินคนอื่นๆรายล้อมล้อมรอบเอาไว้ แบบนี้ถ้าหากผมต้องการจะเข้าไปทำประโยชน์อะไรในที่ดินของผม ผมก็ต้องผ่านที่ดินของคนอื่นเข้ามาใช่ไหมล่ะครับ อาจจะผ่านของนายเขียวหรือว่านายฟ้าหรือนายม่วงนายส้มนายดำอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมเนี่ยต้องผ่านที่ดินคนอื่นเข้ามาที่ดินของตัวเอง แบบนี้เขาจะเรียกว่าที่ดินตาบอดนั่นเองครับ ทีนี้ทุกคนก็คงจะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าที่ดินตาบอดมันคือที่ดินแบบไหน แล้วจากการที่เราต้องไปพึ่งพาทางเข้าทางออกจากที่ดินแปลงอื่น มันทำให้ที่ดินตาบอดมักมีปัญหาใหญ่ ๆ เลยนะครับ ที่มักพบกันเลยก็คือปัญหาในเรื่องของทางเข้าออกที่ดินครับ เพราะว่าเราไปอาศัยที่ดินคนอื่นใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งปัญหานี้ก็อาจจะพบได้จากหลายกรณีนะครับ เช่นกรณีที่ที่ดินแปลงข้างเคียงเราเขาไม่ยอมให้เราผ่านเข้าออกเลย หรือว่าที่ดินแปลงข้างเคียงพยายามสร้างสิ่งกีดขวางเรา หรืออาจจะเป็นในกรณีที่แย่กว่านี้หน่อยนะครับ แบบกรณีแย่สุดๆเลยก็คือ กรณีที่มีนายทุนนะครับ มาซื้อที่ล้อมรอบแปลงที่ดินเอาไว้ เพื่อที่จะบีบบังคับให้เราขายที่ แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากขายอาจจะเพราะว่าได้เงินน้อย หรือว่าอาจจะเพราะว่าเรารักที่ดินแปลงนี้มากอยากอยู่ที่ดินแปลงนี้อยู่ นายทุนเขาไม่พอใจสร้างสิ่งกีดขวางอะไรล้อมเราต่างๆ ไว้ไม่ให้เราเข้าออกที่ดินได้ หรือว่าอาจจะมีการให้คนมาขับไล่มาข่มขู่เราอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้มันมีอยู่จริงๆนะครับ แล้วถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นเราจะแก้ไขยังไงล่ะครับ ไปดูกันเลยครับ ผมจะยกตัวอย่างจากกรณีแรกให้ดูก่อนนะครับ กรณีที่จากที่ดินแปลงเดิมนี่แหละครับ ที่ผมเป็นเจ้าของที่ดินตาบอดตรงนี้อยู่ ซึ่งแต่เดิมผมก็สามารถเข้าออกที่ดินแปลงของผมได้ เพราะว่าผมอาจจะมีการคุยกับที่ดินแปลงข้างเคียงใช่ไหมล่ะครับว่าผมขอผ่านตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้เนี่ยทำเป็นทางเข้าออกนะ ขอขับรถผ่านไปหน่อยอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่มาหลายปีเลยก็สบายดีใช่ไหมล่ะครับ แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องโชคร้ายขึ้นครับ มีนายทุนสนใจที่ดินแถบนี้ขึ้น แล้วก็เล่นกว้านซื้อที่ดินแถบนี้ไปซะหมดเลย แต่ว่าผมเนี่ยไม่ยอมขายนะครับเพราะว่าเขามากดราคาผมบอกว่าให้ผมขายให้ถูกๆแล้วถ้าหากผมขายให้เขาไปแล้วผมจะไปอยู่ไหนล่ะครับเอาเงินน้อยๆนี้ไปซื้อที่ดินแปลงใหม่ก็ซื้อไม่ได้แถมที่ดินแปลงนี้ผมก็รักมากหวงมากไม่อยากย้ายออกจากที่ดินแปลงนี้นายทุนเขาก็เลยกดดันผมด้วยการสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆนะครับล้อมแปลงที่ดินผมไว้เลยไม่ให้ผมผ่านเข้าออกถ้าหากเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นนะครับผมแนะนำให้เรารีบไปฟ้องร้องขอต่อศาลให้เปิดทางจำเป็นให้เราเลยครับทางจำเป็นคืออะไรทางจำเป็นนะครับก็คือทางที่มันจำเป็นต้องมีเพราะว่ากฎหมายเขาได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับว่าที่ดินทุกแปลงต้องมีทางผ่านเข้าออกถ้าไม่มีทางผ่านเข้าออกเราสามารถไปร้องขอต่อศาลให้เปิดทางจำเป็นได้ครับแต่ทางจำเป็นนี้จะสามารถร้องขอได้ก็ต่อเมื่อเราไม่มีทางผ่านเข้าออกที่ดินแปลงนั้นจริงๆนะครับถ้าหากเรามีทางผ่านเข้าออกอื่นอยู่เราก็จะไม่สามารถขอเปิดทางจำเป็นได้ครับแต่ไอ้ทางจำเป็นเนี่ยการที่เราไปร้องขอต่อศาลให้เปิดทางจำเป็นเราก็อาจจะต้องมีการจ่ายค่าตอบแทนให้กับที่ดินแปลงที่เขาเปิดทางจำเป็นให้เราด้วยนะครับแต่ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าจะจ่ายเป็นก้อนใหญ่หรือเปล่าหรือว่าจะจ่ายเป็นจำนวนมากหรือเปล่าเพราะว่าทางศาลเขาจะพิจารณาตามความเหมาะสมอาจจะให้เราจ่ายเป็นรายปีหรือว่าจ่ายงวดเดียวจบแต่ว่าก็ไม่แพงไม่มากไปจนเกินควรนั่นแหละครับเอ๊แล้วทีนี้ที่ดินแปลงไหนล่ะครับที่จะต้องเป็นทางจำเป็นให้เราสมมุติว่าล้อมเราอยู่ สี่ห้า ทิศแบบนี้ผมบอกได้นะครับว่าเขาก็จะพิจารณาจากความเหมาะสมว่าที่ดินแปลงไหนควรจะเป็นทางจำเป็นให้เราผ่านเข้าออกขนาดเท่าไหร่กว้างกี่เมตรยาวกี่เมตรอะไรแบบนี้นั่นเองครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ขึ้นอยู่กับการตกลงของเราอะไรแบบนี้อีกด้วยนะครับในกรณีตัวอย่างที่สองนะครับกรณีนี้ก็จะเป็นกรณีที่เราเนี่ยอาจจะมีทางผ่านเข้าออกอยู่แล้วครับอาจจะเกิดจากการที่เราไปตกลงกับที่ดินแปลงข้างเคียงซึ่งถ้าหากเรามีการทำทางที่ตกลงกับที่ดินแปลงข้างเคียงแบบนี้ไอ้ทางที่เป็นถนนที่เราใช้ผ่านเข้าออกอยู่ตรงนี้มีโอกาสที่จะกลายเป็นทางภาระจำยอมนะครับทางภาระจำยอมคืออะไรทางภาระจำยอมก็คือทางที่เจ้าของที่ดินแปลงที่เราไปทำถนนผ่านเข้าออกเขาจะต้องเสียสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ในที่ดินส่วนนี้ไปซึ่งทางภาระจำยอมจะเกิดขึ้นได้จากสองกรณีด้วยกันนะครับกรณีแรกก็คือกรณีได้มาโดยทางนิติกรรมกล่าวเลยก็คือได้มาโดยการตกลงทำสัญญาแล้วก็ไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าหน้าที่ว่าให้ทางตรงนี้เป็นทางภาระจำยอมครับเช่นในกรณีที่ผมเนี่ยมีที่ดินตาบอดนะครับตรงบ้านสีขาวหลังนี้เลยนะครับหลังที่ผมกำลังชี้เมาส์อยู่แล้วผมก็มีที่ดินแปลงข้างเคียงเป็นแปลงตรงนี้กับแปลงตรงนี้นะครับแต่ว่าแปลงตรงนี้เนี่ยเขาสร้างกำแพงปิดตายไปแล้วผมก็เลยมีการไปเจรจาตกลงกับที่ดินแปลงด้านหน้านี้นะครับว่าขอทำทางตรงนี้เป็นทางผ่านเข้าออกหน่อยได้ไหมแล้วที่ดินแปลงนี้เขาก็โอเคนะครับเขาอาจจะมีการเรียกร้องเงินกับผมมานะครับว่าจ่ายให้ฉัน สองหมื่น เดี๋ยวฉันให้ทำทางผ่านเข้าออกได้เรื่อยๆเลยซึ่งถ้าหากมีการตกลงกันแบบนี้เราก็ต้องเขียนสัญญานะครับแล้วก็ไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินว่าที่ทางตรงนี้เป็นทางภาระจำยอมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอเราจดทะเบียนว่าทางตรงนี้เป็นทางภาระจำยอมแล้วเจ้าของสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้จะไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายทางภาระจำยอมได้นะครับจะมาสร้างกำแพงปิดบังจะมาสร้างบ้านตันอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นภาระจำยอมไปแล้วซึ่งถ้าหากเขามาสร้างอะไรปิดกั้นเนี่ยเราก็สามารถฟ้องร้องขอให้เขาทำลายสิ่งปลูกสร้างนั้นหรือเคลื่อนย้ายออกจากทางภาระจำยอมได้นั่นเองครับในกรณีที่สองที่จะเกิดทางภาระจำยอมได้นะครับก็คือ กรณีที่ได้มาโดยผลของทางกฎหมายครับเช่นในกรณีที่เราใช้ประโยชน์ในที่ดินที่อาจจะเป็นภาระจำยอมนั้นอย่างสงบเปิดเผยมีเจตนาเป็นเจ้าของเป็นระยะเวลาเกินกว่าสิบปีทางตรงนั้นจะตกเป็นทางภาระจำยอมโดยที่เราไม่ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินนะครับเช่นจากกรณีตัวอย่างเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าผมเนี่ยกับที่ดินแปลงข้างหน้าไม่ได้ไปจดทางภาระจำยอมกันที่สำนักงานที่ดินก็มีการปล่อยให้ใช้กันตรงนี้แหละครับเรื่อยๆเลยเป็นระยะเวลาสิบห้าปียี่สิบปีแล้วอะไรแบบนี้นะครับต่อมาที่ดินแปลงข้างหน้าอาจจะเอาที่ดินแปลงของตัวเองไปขายให้กับคนอื่นใช่ไหมล่ะครับแล้วคนที่ซื้อต่อมาเขาก็ไม่รู้ว่าทางตรงนี้เป็นทางภาระจำยอมอะไรของใครเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าในโฉนดก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนระบุไว้เขาก็เลยมาสร้างบ้านสร้างคอนโดอะไรปิดกั้นทางตรงนี้เลยนะครับโดยไม่ได้สนใจเราเลยถ้าหากเราใช้ประโยชน์บนทางตรงนี้มาเกินกว่าสิบปีแล้วเราสามารถไปฟ้องร้องต่อศาลได้นะครับว่าทางตรงนี้มันเป็นทางภาระจำยอมเขาต้องเปิดทางตรงนี้ให้เราใช้เราใช้ทางตรงนี้มาเป็นระยะเวลานานกว่าสิบปีแล้วนะซึ่งหากเราพิสูจน์ต่อศาลได้นะครับว่าเราใช้ประโยชน์บนทางตรงนี้มาอย่างเปิดเผยสงบเป็นระยะเวลานานกว่าสิบปีแล้วแล้วก็เจตนาใช้เลยเนี่ยศาลเขาก็จะพิพากษาให้ทางตรงนี้เป็นทางภาระจำยอมครับแล้วเราก็จะสามารถกลับไปใช้ประโยชน์ในทางตรงนี้ได้ดังเดิมนั่นเองครับแต่ถ้าหากเราใช้ประโยชน์บนทางตรงนี้มาไม่ถึงสิบปีหรือว่าเราไม่มีหลักฐานหนาแน่นพอที่จะไปแสดงนะครับว่าทางตรงนี้เราใช้มาเป็นระยะเวลานานแล้วเราก็จะแพ้ในการฟ้องร้องนะครับแล้วเราก็จะไม่ได้ทางตรงนี้เป็นทางภาระจำยอมนั่นเองดังนั้นแล้วถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าหากเรามีการตกลงกับที่ดินแปลงข้างเคียงว่าให้ทางตรงนี้มันเป็นทางภาระจำยอมเนี่ยเราควรไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินครับเพื่อให้มีหลักฐานระบุเอาไว้นะครับว่าทางตรงนี้เราได้มีการตกลงกันไว้แล้วว่าให้มันเป็นทางผ่านเข้าออกที่ดินแปลงของเราทางผ่านเข้าออกในการใช้สัญจรอะไรแบบนี้นั่นเองครับซึ่งหากมันมีจดทะเบียนไว้ที่สำนักงานที่ดินคนอื่นก็จะมาลุกล้ำทางภาระจำยอมตรงนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนครับซึ่งถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องทางภาระจำยอมที่ละเอียดแล้วก็ชัดเจนกว่านี้ผมได้มีการทำคลิปอธิบายเอาไว้ที่ลิงก์ก่อนหน้านี้แล้วสามารถคลิกดูที่ลิงก์หัวมุมด้านขวาบนนี้ได้เลยนะครับอ่าสุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากกับทุกคนเอาไว้นะครับทุกคนที่มีที่ดินตาบอดไม่ต้องเสียใจแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีไปนะครับเพราะว่าที่ดินตาบอดถึงแม้มันจะทำเลไม่ดีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะทำเลไม่ดีตลอดไปครับในอนาคตหากมีการเวนคืนตัดผ่านถนนหรือว่ามีการขยายเมืองเข้ามาในเขตที่ดินตาบอดของเราที่ดินตาบอดของเราแปลงนี้อาจจะกลายเป็นที่ดินที่มีราคาก็ได้นะครับถึงแม้ว่าที่ดินตาบอดมันจะราคาขึ้นช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่มีทางราคาลดลงอย่างแน่นอนครับที่ดินเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งนานวันไปยิ่งมีแต่จะเพิ่มมูลค่ามากขึ้นคนมีมากขึ้นแต่ว่าที่ดินมีเท่าเดิมดังนั้นแล้วมูลค่าของมันจึงไม่หยุดที่จะพัฒนานั่นเองครับอย่างน้อยๆเราก็มีที่ดินเก็บไว้ในมือใช่ไหมล่ะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับถ้าหากมีคนอื่นมาปิดทางเข้าออกที่ดินตาบอดของเรา ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่มีทางเข้าออกจริงๆ เราสามารถไปให้ศาลเปิดทางจำเป็นให้เราได้ครับ ศาลจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้นะครับ หรืออาจจะเป็นในกรณีที่เรามีทางที่ผ่านเข้าออกเป็นประจำอยู่แล้ว แต่มีคนอื่นมาสร้างสิ่งกีดขวางสร้างสิ่งขวางกั้นอะไรไว้ แต่เรามีการใช้ทางตรงนั้นมาเกินกว่า สิบ ปีแล้ว เราก็สามารถไปร้องขอต่อศาลให้ทางตรงนี้เป็นภาระจำยอมได้ นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เรายังพอมีทางออกอยู่ อย่าปล่อยให้คนอื่นเขามากดดัน จนเราเสียแปลงที่ดินที่เรารักที่เราหวงแหนไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์หรือสาระดีๆ ผมก็จะนำมาแชร์และแบ่งปันให้กับทุกคนอีกนะครับ ขอบคุณครับ